Okinawa ไม่ได้มีแค่ทะเลสวย แต่ที่นี่คือสวรรค์ของคนรักซีฟู้ดด้วยค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปตะลุย สาม ตลาดปลาที่คนญี่ปุ่นยังยกนิ้วให้ ว่าของสดจริงหาทานยากและมีให้ครบจบในที่เดียว เริ่มกันที่แรกเลย แลนด์มาร์คหลักของนักท่องเที่ยวเลยมากิชิ Public Market ค่ะ ที่นี่คือหัวใจของเมืองนาฮา มีของทะเลสดๆให้เลือกเยอะมากปลาหมึกกุ้ง lobster ปูตัวใหญ่ คือมีไปจนถึงปลาหายากจากทะเล Okinawa ร้านที่เราแนะนำเลยคือร้านนี้นะ เห็นป้ายนี้แล้วปักหมุดมาได้เลย พนักงานน่ารักมาก แนะนำดีสุดๆ แถมราคาก็ไม่แรงมากด้วย คุ้มค่าแน่นอน เลือกของสดเสร็จแล้วเขาก็จะพาเราขึ้นไปที่ชั้น สอง ให้เชฟปรุงสดๆ เสิร์ฟร้อนๆกันตรงนี้เลย ต่อกันด้วยโทมาริ Fish Market ค่ะ ตลาดค้าส่งปลาขนาดใหญ่ที่สุดของ Okinawa ที่นี่คือแหล่งรวมปลาสดจากชาวประมงโดยตรง สดแบบเพิ่งขึ้นจากเรือราคาดีกว่าตลาดในเมืองเยอะ ใครชอบทานปลาทะเลหายากหรืออยากสัมผัสบรรยากาศตลาดปลาญี่ปุ่นแท้ๆที่นี่คือจุดหมายที่ต้องมาเลยนะคะ ปิดท้ายกันที่ตลาดอิโตมัน Fish Market ค่ะ ตลาดในเมืองชายทะเลสุด local ตลาดนี้รวมของสดจากชาวประมงในพื้นที่โดยตรง มีทั้งปลาสดๆอาหารทะเลปรุงสำเร็จและของฝากจากทะเลครบหมด บรรยากาศสบายๆ คนไม่พลุกพล่าน เดินเพลินชิมเพลิน แนะนำให้ลองซาชิมิกล่องพร้อมทานนะคะ สดและหนาแบบสะใจแน่นอน มากันให้ครบเลยนะคะ สาม ตลาดปลาที่ต้องไปใน Okinawa สายซีฟู้ดตัวจริง save คลิปนี้แล้วปักหมุดตามมาได้เลยค่ะ รับรองว่าฟินแน่นอน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้นะคะ แล้วเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย